สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระน่ารู้มาฝากกันค่ะ หลายคนทำผิดมาตลอด ข้อควรรู้ของการชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จผิดวิธีมาตลอดโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ มือถือนะคะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แม้ดูไปแล้วเหมือนจะไม่มีอันตรายใดๆ แต่อย่างที่หลายคนทราบว่าแบตของมือถือนั้นสามารถระเบิดได้ และก็มีตัวอย่างให้เห็นกันมากมาย ตามหน้าฟีดข่าวที่เราเคยอ่านผ่านตากันมาบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงการชาร์จมือถือ ชาร์จอย่างไรให้ถูกวิธีและไม่เสี่ยงต่อการระเบิด รวมทั้งช่วยยืดอายุแบตไม่ให้เสื่อมเร็วอีกด้วยล่ะค่ะ มือถือและแท็บเล็ตในปัจจุบันนี้นะคะ จะมีระบบตัดไฟเมื่อชาร์จแบตจนเต็ม และมันจะต่อไฟตรง เหมือนกับที่เราเห็นมันขึ้นรูปสายไฟแทนฟ้าผ่าค่ะ แต่ถ้าหากแบตมันลดลงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเริ่มชาร์จใหม่ โดยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะเล่นเกมหนักหน่วงขนาดไหน ในขณะที่เราชาร์จ มันก็จะเต็มตลอด ไม่เหมือนโน้ตบุ๊กที่จะตัดไฟเมื่อแบตเต็ม และชาร์จใหม่เมื่อแบตลดลงเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้เราสูญเสียรอบการชาร์จไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเมื่อเราชาร์จเสร็จก็ควรถอดปลั๊กออกเพื่อนำมาใช้งาน และเมื่อถึงระดับ สามสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยนำกลับไปชาร์จใหม่จะดีที่สุดค่ะ และสำหรับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ที่ถูกต้องที่เรานำมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ไม่ควรชาร์จมือถือค้างเอาไว้ตลอดคืนจนถึงเช้า เนื่องจากเสี่ยงกับการระเบิด และอาจทำให้แบตบวมได้ หากต้องการชาร์จให้แบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราทำแค่เดือนละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นค่ะ สอง ไม่ควรชาร์จมือถือจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากจะทำให้แบตเสื่อมอย่างรวดเร็ว เปอร์เซ็นต์ที่ควรชาร์จคือ เมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราชาร์จไฟเข้าไปเพียงแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอค่ะ สาม ชาร์จแบตบ่อยๆ การชาร์จมือถือบ่อยๆนั้นมีผลดีกว่า การรอให้แบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วจึงชาร์จ เนื่องจากมีการวิจัยบอกว่าควรให้มือถือมีแบตอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดค่ะ สี่ หากมือถือคุณร้อน ให้ทำการถอดเคสออกก่อน แล้วจึงเสียบไฟชาร์จแบต เพื่อช่วยระบายความร้อนของมือถือ และอย่าเล่นมือถือในขณะที่กำลังชาร์จไฟอยู่ รวมทั้งไม่ควรปล่อยให้มือถือได้รับความร้อนจากที่ต่างๆ เนื่องจากมือถือเป็นตัวเก็บพลังงานไฟฟ้า เมื่อต้องเจอกับความร้อนสูง จะกลายเป็นตัวจุดระเบิด และหากอยู่ใกล้วัตถุไวไฟ ก็จะกลายเป็นชนวนให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ ห้า เลือกใช้อุปกรณ์เกรดดี อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับมือถือทุกอย่าง ตั้งแต่ตัวมือถือ สายชาร์จ power bank หรือแม้แต่ปลั๊กไฟ ปลั๊กพ่วง ที่ใช้อยู่ควรเลือกใช้อย่างดีเท่านั้น หากเป็นอุปกรณ์เกรดไม่ดี ราคาถูก ก็จะกลายเป็นต้นเหตุให้เกิดการช็อต และการระเบิดได้ค่ะ ความใส่ใจนะคะในการใช้มือถือเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เนื่องจากมือถือเพียงเครื่องเดียว ก็สามารถทำให้เราได้รับอันตรายร้ายแรง หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นการมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้งาน จึงเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวเราและคนในครอบครัวค่ะ และทั้งนี้จากการศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ พบว่ามีหลายๆที่บอกเอาไว้แบบนี้ค่ะ ควรชาร์จมือถือและแท็บเล็ตก็ต่อเมื่อระดับแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดค่ะ แต่การใช้งานจริงคงจะได้ระดับ สามสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ค่ะ โดยผลการทดสอบจากต่างประเทศได้ระบุไว้ว่า หากชาร์จแบตเตอรี่ที่ระดับต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถชาร์จได้ประมาณ สามร้อย รอบ แต่หากเราชาร์จที่ระดับ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถชาร์จได้มากกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย รอบ ดังนั้นไม่ควรชาร์จในขณะที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะมันจะทำให้เสื่อมเร็วค่ะ และสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือการทำแบตเตอรี่ตกพื้น หรือพูดง่ายๆก็คือ อย่าทำมือถือตกพื้นบ่อยๆ มันไม่ดีค่ะ เพราะอาจทำให้สารเคมีในแบตรั่วไหล หรือขั้วแบตอาจหลุดออกมาก็เป็นได้ ซึ่งจะส่งผลให้จ่ายไฟไม่นิ่ง และการใช้งานกับตัวเครื่องมือถือหรือแท็บเล็ตมีปัญหาค่ะ และนี่ก็คือข้อควรรู้ของการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งยังมีหลายๆคนที่ยังทำผิดมาตลอด วันนี้เราก็เลยนำมาฝากกันค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ